Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
มาจ้าพี่น้องทอดไก่แล้วเที่ยวลูกค้นเที่ยวปีนเที่ยวหงายย่านมันไหม้ ลูกพ่อกำลังไปหับอลิสานะคะมื้อเช้าไปส่งนางโยนโบลิ่งนะคะพี่น้อง วันนี้สิพามาตำบักหุ่งนะคะในนี้โอ้ยใส่ไปแล้ว มีพริกแห้งกับพริกสดแช่แข็งนะคะพี่น้องอย่าเก็บไว้โดนก็ต้องล้างแช่แข็งไว้แล้วก็มีพริกแห้งกับกระเทียมนะจ๊ะใส่ลงไปจ้าแล้วก็ตามด้วยนี่ โอ้ยแกนสังหัวหมา แล้วก็ สู้นะจ๊ะ ผงเอลซ่าหรือคอลลาเจนเฮาสาดลงไปจ้า เออ มักนัวหน่อยก็ใส่หน่อยนะจ๊ะแล้วจากนั้นก็ตำจ้า ใส่บักนาวลงไป เกลือเทศลงไปจ้ะโอ้ยมีด มีดย่านผัว เกลือเทศลงไปใส่แค่สี่หน่วยจ้ะ มันแพงไม่ใส่หน่อย <laughs> ตามด้วยยังล่ะ น้ำปลาร้าไอหม่ำเด้อจ้า เออ เพิ่นบ่ได้ขายหม่ำเด้อเพิ่นขายปลาร้าเออตามด้วยน้ำปลา ใส่น้ำมะขามเปียกจักหน้อยนะจ๊ะ กดกดเบิ้งบัด ยุ้มเส้นลงจ้ะพี่น้องเส้นนี่ข้าวโพดกระเปกเด้อจ้ะพี่น้องสับแบบบ้านๆ อ่ะยั่วไป ปวดโพแล้ว เผ็ดแน่ๆ ค่ะ แซ่บคิดว่า <laughs> ตำเองแซ่บเอง อืม ปลาแดกใส่จังหน่อย มาขวดโคกกันเลยบัดนี้ เป็นจะกินบ่พี่น้อง แล้ว กดแล้ว เสียดาย เออ เดี๋ยวพี่น้อง แนวนี้จะแม่นบ่มีแนวประกอบพุ่น ข้าวเหนียว ไก่ย่าง เออไก่ทอด <laughs> เอามาไว้นี่ เพราะว่าเดี๋ยวสิหาข้าวให้ลูกกินกับคุณแม่ต้องซิมก่อนเนาะ หามันเบียร์เนาะพี่น้อง อืม จำน้ำ ปวดแล้ว ไก่ทอด โอ้ย จิ้มกระไร จำน้ำ เสียงเครื่องดูดควันกับแห้งพี่น้อง อืม อืม อย่าหลอก เดี๋ยวก็อยู่แล้ว ว่าสิถ่ายกินความลูกความผัว อืม ไปแล้วพี่น้อง แต่งผ้าขาวให้ลูกให้ผัวก่อน จังพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่รับชมนะจ๊ะพี่น้องแซ่บคักตำบักหุ่งอืม เผ็ดๆจั่งซี้บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะพี่น้องข้าจะไข่ <laughs> จังพ้อกันใหม่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า